ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  Mighty-x เข้ามาครับ Mighty-x รุ่นแรกๆครับ ปัจจุบันปี 92 คันนี้เข้ามาด้วยอาการ น้ำยาแอร์หายนะครับต้องเช็คหารอยรั่วนะครับตัวนี้ Mighty-x จะถอดดูข้างในมีเป็นยังไงบ้างครับ ถอดดูตู้แอร์ก่อนว่าข้างในมีรั่วมีซึมไหม ตรวจสอบก่อน กระเป๋า สะพายกระเป๋า เข้ากรุงตามหาแฟนอาย คิดฮอดเจ้าหลายหลาย ทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆ วางก็ทำเพลงไปครับ เจ็ด เขารัดได้ด้วย เขารัด จิบล็อก เดี๋ยวรัดเคเบิลนะ ใส่รัดเลย จ้าจ้า โอ้ นี่ ข้างในก็อยู่ประมาณนี้นะครับ คอเย็นก็ไม่น่าจะรั่ว ก็เป็นทองแดงครับเป็นคอทองแดง แต่ว่าขี้หมานี่ห่อมาไม่ค่อยดี ขี้หมาห่อมาไม่ค่อยดี นะครับ โอเคได้จัดการกัน จะถอดคอมออกมาถ่ายน้ำมันคอมใหม่แล้วเปลี่ยนระบบเป็น134 <coughs> เดิมๆเป็น 1R12 นะครับ เราจะเปลี่ยนระบบเป็น 134A นะครับรถคันนี้ <coughs> R12 ไม่มีใช้แล้วครับในตลาด มีแต่ 134A เปลี่ยนเป็น 134A ครับหารอยรั่วเลยสาย รอยรั่วคือสายกลางสายกลางรั่วนะครับสายไฮพิเชอร์รั่วนี่ อะไรไม่ดีก็ทำให้ดีครับวันนี้ อะไรไม่ดีก็ทำให้ดี เดี๋ยว หาเครื่องมือ ก็ทำไปเรื่อยๆครับรถไม่รีบด้วยครับ รถคันนี้ก็ไม่รีบครับ คันนี้ก็หารอยรั่ว เปลี่ยนระบบจาก R12 เป็น 134A นะครับตอนนี้จะถอดคอมมาถ่ายมันคอมใหม่ สั่งเลยครับกันเลย สั่งอะไรครับกันเลย สั่งอะไรครับกันเลย ดูสายยาวเท่าไหร่ ไปดูลูกไปดูลูกไป ดูลูกดูหลานเลย ดึงมันร้อนแดดไหมลูก โอ้ยชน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 
ไรเดอร์ยังไง
มันชนของพ่อเนี่ย
นั่นแหละนี่ที่บอก
แล้วมันจะโดนตับจะเดิน 43 2 3 ระเบิดออกไม่ออกมันติดคอม เชียจะ ถอดคอมมาแล้วครับ คอมตัวนี้ก็เป็น R134A อยู่แล้วนะครับเนี่ย สามารถใช้ R134A ได้เลยนะครับเนี่ย เขียนว่า R134A นะครับ นี่จะถ่ายน้ำมันคอมใหม่ ใส่เป็น 134A นะครับ เป็นระบบใหม่ดูน้ำมันคอมที่เทออกมานะครับ ดำนะครับดำ มันคอมดำนะ มันคอมดำ โอ้น้ำมันคอมดำนะครับ ออกดำดำค้ำๆ โอ้ นี่ครับน้ำมันคอมเทออกมาดำนะครับดำ โอ้โห ออกค้ำๆ เทออกมานะครับ ดำดำดำ โอ้ my gosh แต่ไม่ถึงกับดำสนิทนะครับมันดำนิดหน่อย ต้องล้างระบบใหม่ทั้งคันนะครับเนี่ย